คิดว่าใครจะกินหมดก่อนระหว่างจุ๊มเหม่งเจไดใจดี
ใครหมดก่อนใครหมดก่อน
ใครจะกินหมดก่อน
เจไดหรือเปล่าหรือจะเป็นจุ๊มเหม่งจุ๊มเหม่งหิวมากเลย
โอ้ยกินแซ่บกันมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้ ย ภาษาอีสานวันละคำขอเสนอคำว่า
คำว่า
สวบนะคะตอนนี้
สว บข้าวน้องเขาตะโกนมาว่าสวบข้าว
สวบค่ะ ได้เวลาสวบแล้วอุ้ยอุ้ยพี่เจไดกินเก่งมากเลยอะ ยังไงอะจุ๊มเหม่งก็ไม่ยอมแพ้
งำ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 จุ๊บจะหมดแล้ว
ใกล้หมดแล้ว
อุ้ยจุ๊มเหม่งกินเร็วมากเลยทุกคนจุ๊มเหม่งกินเร็วมาก
แล้วก็เหลือแบบโอ้พี่ใจดีเป็นไงคะพี่สกาย
ใจดีก็ใกล้หมดแล้วค่ะแต่ว่ากินเลอะเทอะไปไหมลูก
โอ้โห วันนี้เราโชว์เราแบบว่ามาทานโชว์
โอ้
FC
กินหกเยอะจังเลย เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาเซลฟี่กันเนาะ
ได้เลยค่ะ
ใช่ทุกคน
หมดแล้ว
ใครโอ้ยจุ๊มเหม่งหมดก่อนจุ๊มเหม่งหมดคนแรกเลย
โอ้จุ๊มเหม่งเก่งจังเลย
โอ้เมื่อกี้ใครทายว่าจุ๊มเหม่งสุดยอดมาก
นี่รู้จริงรู้จริง เอ้าแล้วใครหมดเป็นคนที่สองพี่สกาย
เมื่อกี้เหมือนพร้อมกันเลยใจดีกับเจได
หรอ ว้าย เป็นยังไงฮะ main course เรียบร้อย ตอนนี้เดี๋ยวมีโอ้โหเหมือนพี่เจไดจะไม่อิ่มนะคะพี่เอ <laughs> เหมือนไม่อิ่มเลยอ่ะ นี่ เด็กๆขาเดี๋ยวต่อไปเราจะได้เซลฟี่ร่วมกับพี่ใจใดพี่ใจดีพี่จุ๊มเหม่งนะคะแล้วก็รวมไปถึงพี่แป้นพี่เอพี่สกายนะเด็กๆต้องนั่งลงแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะนั่งลงนะเด็กๆนะ นั่งลงเลยค่ะเราจะถ่ายรูปร่วมกัน